กลับมาอีกแล้วกับโครงการในตำนานคนละครึ่งปี 2568 รอบใหม่ คราวนี้บอกเลยว่ามีการแบ่งสิทธิพิเศษออกเป็น 2 กลุ่มใหญ่ๆ คนที่เคยยืนยันตัวตนแล้วก็ไม่ต้องวุ่นวายอะไรใช้งานต่อได้เลย แต่สิทธิรอบนี้เนี่ยมีการปรับหลักเกณฑ์น่าสนใจมากๆนะ มาดูกันนะว่าใครเนี่ยจะได้ 50-50 หรือว่าใครจะได้ 60-40 โครงการนี้ไม่ได้มาเล่นๆนะ เพราะว่านายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรีคนใหม่ เพิ่งแถลงหลังเข้ารับตำแหน่งว่าจะเร่งแก้ไขปัญหาสำคัญ4เรื่องใหญ่ของประเทศ ทั้งเศรษฐกิจความมั่นคง ภัยธรรมชาติและภัยสังคม หนึ่งในมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจก็คือ การสานต่อคนละครึ่งนั่นเอง ทีนี้เข้าเรื่องเลย รอบใหม่เขาจะจัดสิทธิ์2แบบชัดๆเลย 1. กลุ่มผู้เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาประมาณ 11 ล้านคน ได้สิทธิพิเศษรัฐช่วยออกให้ 60% เราออกเอง 40% 2. กลุ่มประชาชนทั่วไปบวกกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้แบบเดิมนะคือ 50-50 รัฐช่วยครึ่งหนึ่งเราออกครึ่งหนึ่งพูดง่ายๆคนที่จ่ายภาษีเนี่ยจะได้สิทธิพิเศษเพิ่มหน่อยนะเป็นแรงจูงใจนั่นแหละให้คนเข้าระบบภาษีมากขึ้น ระบบพร้อมแล้วนะใช้แอปเป๋าตังเหมือนเดิมไม่ต้องโหลดใหม่ให้ปวดหัว คนที่เคยยืนยันตัวตนไว้แล้วเนี่ยพร้อมใช้ต่อได้เลย แต่ร้านค้าที่อยากจะเข้าร่วม อาจจะต้องเปิดลงทะเบียนใหม่อีกครั้งนะเพื่อความชัวร์และหลายคนเนี่ยก็ถามทำไมต้อง 60-40 ก็เพื่อจะดึงคนเข้าสู่ระบบภาษีนั่นแหละ สมมุติว่าคนไทยเสียภาษีมากขึ้นใช่ไหมรัฐก็จะมีรายได้เพิ่ม สามารถจะเอาไปพัฒนาสวัสดิการด้านอื่นๆได้อีก มันก็เป็นการหมุนเงินในระบบทั้งประชาชนได้ประโยชน์แล้วก็ประเทศก็ได้ด้วย โครงการนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการลดภาระค่าครองชีพได้จริงนะ เป็นการกระตุ้นร้านค้า SME ให้ขายดีขึ้น แล้วก็ทำให้ผู้เสียภาษีเนี่ยรู้สึกว่าคุ้มที่อยู่ในระบบ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็มีข้อเสียนะ เพราะอาจจะทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำเล็กน้อย ระหว่างคนเสียภาษีกับคนทั่วไป งบประมาณรัฐเนี่ยก็ต้องจัดการให้ดีนะ ไม่งั้นก็จะบานปลาย และมันใช้ได้กับร้านค้าที่เข้าร่วมเท่านั้น คนชนบทบางพื้นที่ก็อาจจะไม่สะดวก ดังนั้นถ้าคุณเคยเข้าร่วมแล้วก็เตรียมตัวใช้ได้เลย ถ้าไม่เคยก็อย่าลืมรีบลงทะเบียนรอบใหม่กันด้วย สิทธิ์มีจำนวนจำกัดเหมือนเดิม ท้ายที่สุดการใช้สิทธิ์แบบคนละครึ่งเนี่ยก็เป็นแค่เครื่องมือช่วยลดภาระค่าใช้จ่าย อย่าเผลอใช้จ่ายเกินตัวจนบัตรเครดิตสั่นกันนะ ใช้แบบพอดีพอดี ให้เงินทุกบาทมันหมุนกลับมาเป็นประโยชน์กับเรามากที่สุด